ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มียาริสครับนะตัว ATIV ครับตัว New แล้วเรียบร้อยปี 2023 ครับนะ 1.2 Sport ครับ โอ้โหนะสีสวยไมล์ 20,000 เท่านั้นกับราคาที่ 449,000 ครับผ่อน 8,000 กว่าบาท โอ้โหนะได้ตัว New ครับ และคันสีขาวดำสีหายากด้วยครับล้อแม็กสวยๆภายในแจ่มๆครับ ส่วนรายละเอียดนะรอบคันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปชมในคลิปครับ เดี๋ยวผมขอเกริ่นแป๊บนึงนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน คนอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศ อย่าลืมติดต่อมานะครับ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีตัวยาริสนะครับนะตัว ATIV ครับโอ้โหปี 2023 นะครับเป็นตัว New แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้ครับเป็น 1.2 Sport ครับปี 2023 เลขไมล์ 20,000 เท่านั้น กับราคาครับนะ 449,000 ครับผ่อน 8,000 กว่าบาทป้ายทะเบียนสวยด้วยครับ 1992 ครับโอ้โหนะหรือใครเกิดปีนี้นะมาซื้อได้เลยนะ 1992 นะครับก็ถือว่าสวยนะ น่าจะอายุ 36ไหมประมาณ 36 เนาะ นะครับ ไม่ใช่ 36ดินะประมาณ 33 34 นะเพราะว่าผมเกิด 1991 นะครับก็ถือว่าสวยนะ ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับมา เดี๋ยวเรามาชมความเดิมของเขาเลยนะครับนะตัวเก็บระหว่างตัวกันชนด้านหน้าครับไม่มีอ้าแน่นอนรถเกรด A ครับคุณภาพล้วนๆคัดเกรดมาให้แล้วเรียบร้อยครับซื้อไปไม่ต้องไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆเนาะด้านหน้าของเขาตัวโคมไฟบอกเลยว่าใสมาก นะครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีเลย พร้อมกับนี่ครับโอ้โห LED นะครับไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับ LED เบิ่มเลยครับ นะสี่ดวงเรียงกันสวยๆเป็นคริสตัลอย่างนี้เลยครับพร้อมกับตัว Daytime นะครับมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ จุดรับลม Aerodynamic ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะครับและที่สำคัญเนาะตัวนี้เวลามันดึงอากาศดึงไประบายตรงนี้นะ นี่ตัวดิสนะ นี่ตัวดิสนะนี่เขามีช่องอยู่นะครับ นะครับ ตรงล้อนี้บอกเลยว่าเรื่องดิสนี้ออกแบบมาดี นะครับนะออกแบบมาดีแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี้ก็คมๆล้อแม็กสวยๆครับนะทั้ง4ล้อเลยเป็นแม็กอัลลอยนะครับนะจากโรงงานปัดเงานะครับสี two-tone จากโรงงานเหมือนกันเนาะเป็นยางโยโกฮาม่าครับโอ้โหยางปีใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นยางปี 2023 ติดมากับตัวรถครับ ภายในซุ้มล้อนะ นี่เลยนะครับตัวโช้คในสภาพดีครับนะหัวน็อตนี่คมกริบและที่สำคัญมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับกันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์มีให้ทั้ง4ประตูโอ้โหนะ ยูฟรอนิวครับยาริส ATIV นะก็ถือว่าทำมาดีนะ นะครับสเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้เลยและที่สำคัญครับล้อแม็กด้านหลังถือว่าสวยออกแบบมาดีมากนะรอยปีนฟุตบาทไม่มีเลยนะครับ ภายในซุ้มล้อนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะภายในซุ้มล้อนี่ครับ ตัวโช้คดีมากนะท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีครับ และนี่นะเขาพ่นกันเขาเรียกกันสนิมนะเขาพ่นมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นรถปีใหม่ขึ้นนะปี 2020 ขึ้นทุกคันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะครับนะโตโยต้าฮอนด้านะครับพ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยเนาะก็ถือว่าทำมาดีครับลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะ ไม่ต้องไปพ่นเพิ่มกล้องถอยโคตรชัดเก็บตัวระหว่างกันชนด้านหลังก็ไม่มีชนหนักแน่นอน เพราะรถที่นี่ครับรถเกรด A ครับ นะครับรถเกรด A ให้แล้วเรียบร้อยนะ ขออนุญาตนะครับ นี่เลยนะ โอ้โหนะโคตรใหญ่ครับนะใหญ่กว่าอัลติสอีกนะที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยครับ 4-5 ใบ นะครับนะ 4-5 ใบครับ ก็ yaris ATIV ก็จะมาทดแทนในส่วนของตัว Vios นะครับ นี่นะอุปกรณ์เติมลมอุปกรณ์ลากจูงครับโอ้โหเหล็กเริ่มเลยนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหเหล็กใหญ่มาก เหล็กใหญ่มากนะ นี่ครับ ขออนุญาตเปิดนะไม่รู้ว่าเห็นไหม ตรงนี้ดีกว่า นี่นะ นะ การตีโป่งครับแดบพลาสติกมาลดเสียงเข้าห้องเครื่องยนต์ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถือว่าสวยถือว่าดีนะทำมาดีมาก นะครับ นี่เลยนะ โอ้โหน่าแจ่มมากขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับและที่สำคัญหัวน็อต ขออนุญาต นี่ครับโอ้ย นะครับ หัวน็อตสวยนะครับสีไม่มีแตกทั้งสองฝั่ง เดิมๆไม่ผ่านการถอดไปเคาะไปทำสีแน่นอน นะครับนี่เลยนะครับ ความเดิมของเขานะคันนี้100คะแนนผมให้1,000นะครับนะคันนี้100คะแนนผมให้1,000และที่สำคัญตัวฟิล์มขนาด40ผมถ้าผมดูไม่ผิดนะของลามิน่าด้วย ผมว่า40นี่กำลังพอดีนะขับตอนคืนปลอดภัยสบายตาแน่นอนนะครับ ไม่ได้หนาเกินไปไม่ได้บางเกินไปผมว่ากำลังพอดีนะครับก็เหมาะมากนะสำหรับคันสีนี้ครับนะสีเขาเรียกกันนะสีเกไหม หรือเทาณเดชน์ <laughs> ทำไมเรียกเทาณเดชน์ใช่ไหมณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> นะครับก็ถือว่าสวยนะ นี่เลย เบาะไม่ขาดมีตัวเป็นเบาะผ้านะครับ 1.2 สปอร์ตเป็นตัวเริ่มต้นนะเป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาดีที่สุดนะ 449,000 ครับผ่อน 8,000 กว่าบาทเองแต่ออปชั่นมันไม่ได้แตกต่างจากตัว ไอ้นี่เท่าไหร่นะ ตัวอะไรนะอีกตัวหนึ่ง โอเคนะตัวสมาร์ทนะขออภัยนะเมื่อกี้นะอยู่ดีก็ลืมนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยรอยแหวนขูดแทบไม่มีนะหน้าจอยกลอยครับก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะแตกต่างกันแค่เบาะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะครับก็ถือว่าสวยนะเลขไมล์20,000เท่านั้นเลขไมล์น้อยมากหมวด auto run มีมาให้กันล้อฟรีมีมาให้ครับและที่สำคัญเนาะนี่ครับ แดชบอร์ดสวยมาก เบาะอันเนี้ยเบาะผมแนะนำนะใครอยากได้เบาะหนังนะ ร้านข้างนอกนะหุ้มทั้งหมดนะอยู่ประมาณ 6,000 7,000 นะสามารถไปหุ้มได้หรือจะให้ผมหุ้มให้ก็ได้นะจ่ายส่วนต่างมาเดี๋ยวผมหุ้มให้นะครับ บานพับคาน A ครับนะทั้งบนและล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะตรงนี้เป็น push start แล้วเรียบร้อยนะ มาเดี๋ยวผมนะนี่กุญแจคันนี้น่าจะได้2ดอกนะครับได้2ดอกเป็น push start แล้วเรียบร้อยขออนุญาตกดเนาะ โอ้โหนะเสียงเครื่องครับกระหึ่มมากหน้าจอครับนะใหญ่มากครับของแท้จากทางโตโยต้าครับ ขนาดประมาณ8นิ้วนะ8-9 นิ้วนะครับนะก็ถือว่าสวยนะทำอะไรได้บ้างครับนะโอ้โห Apple CarPlay ได้ด้วยขนาดตัวเริ่มต้นนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้แค่เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับเลขไมล์ของแท้แน่นอนครับนะ 20,000 เห็นไหม 27,000 นะครับหน้าจอสวยทรงสปอร์ตแบบนี้ นี่นะไฟแจ้งเตือนสำหรับคนไม่คาด belt นะมีมาให้แอร์นะครับระบบออโต้แล้วเรียบร้อยแต่ไม่ได้แยกซ้ายขวาอิสระนะครับก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ light emergency ครับไฟฉุกเฉินมีมาให้นะครับถือว่าแจ่มนะสำหรับหลังคาด้านบนนะรอยยันหาอุดไม่มี มีกระจกให้ ขนาดตัวเริ่มต้นนะมีกระจกฝั่งคนขับให้นะครับ ก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ตรงนี้ คันนี้พร้อมขายพร้อมโอนครับนะใครอยากตัดสดผมก็มีข้อเสนอพิเศษให้นะ แค่ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วครับนะ063 407 8822 เบอร์โทรนี้โทรหาผมโดยตรงครับแล้วก็ดูแลเอง โดยตรงนะมาปรึกษากันได้นะครับเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี้ผมเหนื่อยอยู่แล้วโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าใหม่กริบแน่นอนเพราะว่าใหม่แค่ 20,000 เท่านั้นครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะครับนะอันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ VVT-IE นะครับ4สูบ16 วาล์ว94 แรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะติด1ใน 3 ของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยครับ 23.3 กิโลต่อลิตรนะครับและที่สำคัญเนาะแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน nameplate ด้านข้างครับมีมาให้ตัวเลขคมๆแบบนี้ครับคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ สวยมาก mark โรงงานอยู่ครบเลย นะครับซุ้มโช้คครับนะสีสวยแบบนี้หัวน็อตกริบๆแบบนี้ครับ โอ้โหหาได้ที่ไหนครับนั่นนอกจากที่เพชรยนต์คัดมาให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ซื้อไปไม่ต้องไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆพี่ สำหรับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สุดแล้วนะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับนะผมขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับนะนี่คือ Yaris ATIV ครับนั้น 1.2 Sport ปี 2023 ครับเลขไมล์ 20,000 เท่านั้นกับราคา 449,000 ผ่อนแค่ 8,000 นะผ่อนแค่ 8,000 รีบติดต่อหาผมด่วนๆครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ